สวัสดีครับ วันนี้อเนกโซลาร์เซลล์ครับผม ติดปั๊มน้ำบาดาลนะครับ ที่อำเภอ
4 เมตร 3 เมตร นี่อย่างนึง
เอ้ย พ่อมันอำเภอยังครับนะ อำเภอเมืองนะครับผม บ้านตูบกบครับผม ตำบลกกดู่ครับผม กลับมากับทีมงานนะครับ บ่อนี้เจาะไป 60 เมตรนะครับ น้ำเต็มๆ ท่อเลยครับผม นี่นะครับ แทงของเฮา รับประกัน 1 ปีครับผม มีปัญหาโทรหาได้ตลอดครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้น้ำแบบพุ่งๆ เลยครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม 0807281044 ครับผม ตอนนี้ก็เหลือเก็บรายละเอียดครับผม ของแถมนะครับ เป็นเสื้อนะครับผม <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ